3 สถานการณ์สำหรับรัสเซีย ในสถานการณ์ปัจจุบันรัสเซียมีเพียง 3 สถานการณ์หลักเท่านั้น นั่นคือแบบนุ่มนวลแบบเข้มงวดและแบบหายนะ ผมไม่ได้คิดสถานการณ์เหล่านี้ขึ้นมาเอง ผมคำนวณมันจาก simulator ของกระบวนการทางสังคมและรัฐ เพราะสังคมคือระบบรัฐก็เป็นระบบ พวกมันดำเนินไปตามกฎและรูปแบบที่แน่นอน และไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกับกฎของฟิสิกส์ นี่คือคณิตศาสตร์ของระบบสังคมที่ชัดเจนมาก และได้รับการพิสูจน์แล้วจากกระบวนการทางประวัติศาสตร์ ทั้งในรัสเซียและประเทศอื่นฮ่าฮะพูดง่ายๆ ก็คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็จะเกิดขึ้นอีกในตอนนี้ คณิตศาสตร์ทางสังคมนี้จริง ๆ แล้ว ถูกอธิบายไว้โดยนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ ชาวอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงระดับโลกไอแซคอาซิมออฟแต่เขาไม่ได้คิดค้นอะไรใหม่เลย เขาแค่นำเอาวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่แล้ว นั่นคือคณิตศาสตร์ทางสังคมนี้มาเขียนเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ชุดที่มีชื่อเสียงในชื่อว่า Foundation หรือสถาบัน และที่น่าสนใจก็คือไอแซคอาซิมอฟเป็นชาวยิวรัสเซีย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเขียนชาวอเมริกัน แต่เขาก็เป็นชาวยิวรัสเซีย เขาเกิดที่แคว้นสโมเลนประเทศรัสเซีย